เราดูใน TikTok ก็ได้ครับ มีครบทุกตอน ไปพิมพ์ต่อครับต่อครับต่อครับ ผมเห็นนะทุกคน เมื่อก่อนงงไงอะไรวะ
ว่าตอบอะไร
อะไรกันอะต่อครับต่อครับคืออะไรวะอ๋อ ลงต่อ
ที่ไม่ต้องรับตัว อย่างนี้นะ
รอไปดูธี่หยด3โอ้
ราคาน่าจะไม่แพง
ขอบคุณครับ
on เมื่อไหร่นะมีวัน
คนก็จะช้อปกันเยอะ
on แล้วถูกป่ะ
ว่าแล้วเชียวต้องด้วย
ใช่วันที่8 ตุลาคมนี้ค่ะปีนี้แหละ
อืม อืม
ซึ่งยังถ่ายไม่เสร็จเลยแต่มีวันวันแล้วนะ เขาทำงานไว้
นี่ค่ะ แหมพอได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วงานก็ยุ่งน่าดูเลยนะสิ
พวกพี่ไม่เขินหรอคะหนูดูแล้วเขินมาก
ก็ยุ่งค่ะแต่โชคดีที่มีพ่อผู้ใหญ่คอยช่วยอยู่
เราได้ดูไหมได้แล้วตอนเราได้มาดูแบบ playback นะว่าเราเล่นกันยังไงไม่ค่อยได้ดูเนาะ
แล้วนายอำเภอเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ข้าเช็ค
สบายดีเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงกลับมาเจอแล้วแหละ
playback ไม่เคยเช็ค playback เลยน้อยมากๆอาจจะมีแค่บางซีนที่แบบ
อืม อืมอืมอืม
ที่เป็นห่วง
บางนี่จริงๆเลย
อืม แต่คือนิสัยข้าไม่เช็คอยู่แล้ว
จริงเหรอ
มาดูเสื้อผ้าต่อดีกว่า
จริง แต่จริงๆมันควรนะมันควรเช็ค
ข้าว่าแล้วแต่ mood ด้วย
เองก็คงสบายใจแล้วสิชาวบ้านมีรายได้